สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิก สหภาพแรงงานแห่งประเทศไทยทุกท่านก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม นายกิตติณัฐ ฉิมพลีนะครับเลขาธิการสหภาพแรงงานแห่งประเทศไทย นะครับ ในวันนี้เองนะครับก็ได้รับมอบหมายท่านประธานมาก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงนะครับจะมาสื่อสารกับพี่น้องนะครับถึงเรื่องของการลงข้อมูลแบบสำรวจข้อเรียกร้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเวลาแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับคณะกรรมการก็ต้องทำหน้าที่ซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นหน้าที่สำคัญเลยล่ะนะครับคือการยื่นขอเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างประจำปีเช่นเคยครับก็ต้องมีการทำแบบสำรวจความต้องการของสมาชิกพูดถึงความสำคัญนะครับของแบบสำรวจนะครับจริงๆเราแบ่งออกทั้งหมดเนี่ย อ่าเป็นสี่หมวดนะครับสี่หมวดด้วยกันเดี๋ยวผมจะไล่ความสำคัญของแต่ละหมวดไปหมวดที่หนึ่งนี่คือข้อมูลสู่ส่วนบุคคลนะครับสถานที่ทำงานตำแหน่งข้อมูลเพศการศึกษาอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อยากให้พี่น้องลงตามจริงมีอายุงานอายุตัวนะครับแล้วก็ส่วนหมวดที่สองเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญก็ทุกท่านน่าน่าจะสำคัญต่อทุกท่านก็คือหมวดของรายได้นะครับดูตามเอกสารเนอะที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะมีละพอคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยแบบสำรวจข้อเรียกร้องอันเนี้ยน่าจะถึงมือทุกท่านแล้วครับก็ข้อที่สองคือหมวดรายได้ก็มีวงเล็บว่าพิจารณาจากข้อมูลกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ด้านหลังนะครับก็ก็เป็นข้อมูลด้านหลังนี้เป็นตารางนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดูนะครับทั้งแต่ละหมวดแล้วก็ข้อมูลด้วยเดี๋ยวขึ้นที่จอเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีข้อมูลทั้งของเราด้วยนะครับย้อนหลังไปแล้วก็ของแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์แต่ละที่เขาได้เท่าไหร่เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็เป็น history ไว้นะครับงั้นอยากให้ทุกท่านนะครับประเมินจากที่ผ่านมาและสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วท่านคิดว่า เงินเดือนขึ้นโบนัสเราเนี่ยในปีหกสี่เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ก็อยากให้ลงข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะครับให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับในการลงส่วนหมวดที่สามเป็นเรื่องของหมวดสวัสดิการและผลประโยชน์ต่างๆเรามีถามเรื่องของหนึ่ง สอง สามกองทุน เค ไอ นะครับคณะกรรมการก็ถามเพื่อดูความต้องการเพื่อไปปรับปรุงสิทธิประโยชน์ในกองทุนแล้วก็มีข้อที่สี่แปลกๆมาก็ถามว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชุดยูนิฟอร์มพนักงานใหม่หมวดที่สามข้อที่สี่นะครับท่านก็ลงความเห็นมาแล้วกันว่าอยากเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเบื่อชุดเก่าหรือยังนะครับแต่ถ้าเบื่อแล้วอาจจะมีการพูดคุยบริษัทให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อที่ห้านะครับก็ ท่านอยากให้มีการปรับปรุงอุปกรณ์ safety พวก พี พี อี เนี่ยอะไรบ้างอะไรที่ท่านคิดว่าปรับปรุงมันดีขึ้นมันดีต่อสุขภาพมันป้องกัน protect เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งไหนที่มันดีก็ลองเสนอมานะครับแล้วก็ข้อหกเนี่ยก็ถามทุกปีนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรในการจัดงาน May Day Family Day แล้วก็ India Party จัดรวมจัดแยกเช่นเดิมครับเราใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานในการพูดคุยบริษัทที่ผ่านมาก็เป็นไปตามนั้น นะครับข้อเจ็ดก็เป็นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมบริเวณรอบพื้นที่โรงงานนโยบายบริษัท as Happy Workplace สถานที่ทำงานเราสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงจะต้องสอดคล้องแล้วก็ทำงานให้มีความสุขนะครับกับสถานที่ทำงานเรา เน้นย้ำเลยอันนี้ข้อที่แปดนะครับของบทที่สามเนี่ยท่านเห็นควรว่าปรับปรุงหรือเพิ่มสวัสดิการต่างๆของบริษัทในหัวข้ออื่นอย่างไรบ้าง อันนี้ให้เป็นความต้องการส่วนตัวของท่านแล้วกันหรือเพื่อนๆรอบๆข้างที่คุยกันมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างเดียวกันว่าณตอนนี้เองท่านเห็นว่าอะไรนะครับจากที่เรามีอยู่มันควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่มันไม่มีท่านเห็นว่ามันควรจะมีนะครับก็ให้ข้อมูลและเหตุผลมาเลยนะครับทางคณะกรรมการจะนำไปพิจารณาก็เป็นวิจารณญาณของท่านแล้วก็คนรอบข้างของสมาชิกแล้วกันมาดูหมวดที่สี่นะครับหมวดที่สี่ข้อหนึ่งหมวดที่สี่ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมของสหภาพแล้วก็อื่นๆนะครับ ข้อหนึ่งเขาว่าอย่างนี้ ท่านต้องการให้สหภาพจัดกิจกรรมใดในปีหกสี่เลือกได้มาหนึ่งคำตอบนะก็ดูดูตามนั้นแล้วกันดูตามเอกสารอยากให้จัดอันไหนก็ติ๊กมานะครับหรือกิจอื่นๆก็ระบุมาแล้วกันแต่ว่ามันมีความสำคัญที่ข้อสองนะครับเราถามว่าท่านคิดว่าท่านจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนหรือช่วยพัฒนาบริษัทได้อย่างไรนะครับผมต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่าจากการทำงานที่ผ่านมานะครับของชุดที่สิบเจ็ดเองนะครับต่างๆก็เราใช้ข้อนี้แล้วก็ท่านก็เขียนกันเข้ามาคณะกรรมการบริหารก็ลงกลับไปหาข้อมูลเอาข้อมูลที่พวกท่านเขียนว่าท่านจะช่วยเหลือบริษัทอย่างนู้นคอร์สดาวอย่างนี้คอร์สดาวอย่างนั้นนี่แหละเราลงไปหาแล้วก็เอามาพูดคุยบริษัทนำเสนอเป็นความร่วมมือนะครับของพนักงานความพยายามของพนักงานที่จะทำให้บริษัทเรามีกำไรไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการ ลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าลดต้นทุนเราได้จากข้อนี้ซึ่งเราทำได้จริงและบริษัทก็เห็นว่าพวกเราทำจริงพวกเราคือตรงๆคือพวกท่านพี่น้องสมาชิกที่ทำงานอยู่หน้างานนี่แหละ สิ่งที่ท่านเขียนมาเราไม่ได้ไปมโนว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่ครับเราจัดหมวดหมู่เลยว่าเราจะทำ คิว ซี ซี เราจะ cost down เราจะลดค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น นะครับก็สัญญาอย่างว่าจะทำให้มากขึ้นนะครับตามตามนโยบายของท่านประธานหรือนโยบายของสหภาพแรงงานเดนโซ่ประเทศไทยชุดที่สิบแปดต่อไปนะครับข้อเจ็ดนะเพราะว่าเรื่องของ activity set และ support activity event ต่างๆเพราะฉะนั้นมี activity อะไรที่ทางคณะกรรมการบริหารจะเข้าไปร่วมทำงานกับท่านได้และทำให้มันเกิดผลที่มันออกมาได้จริงๆเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าไปร่วมนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านเขียนมาได้เลยนะครับจะรวมกันเขียนมันเป็นข้อเดียวกันหรือเป็นความคิดส่วนตัวที่ว่าเขียนแล้วทำได้แล้วหรือคิดว่าจะทำก็ได้เปลี่ยนแปลงความคิดเราก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าล้อสองล้อต้องเดินไปด้วยกันเนาะส่วนข้อสามนะครับในหมวดที่สี่เนี่ยปัญหาและความต้องการของสมาชิกภายใต้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นอย่างไรตัวท่านเองนะครับท่านมีความยากลำบากอย่างไรในช่วงโควิดนะครับทางคณะกรรมการขอข้อมูลเพื่อไปศึกษาแล้วก็ต้องเตรียมการเราหลายๆท่านอาจจะผ่านวิกฤตการณ์ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง hamburger crisis จนมาถึงโควิดเราต้องเรียนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะที่มี crisis มีวิกฤตการณ์พวกนี้แล้วเราต้องรองรับกับมันอย่างไรทางคณะกรรมการอยากได้ข้อมูลก็ลองเขียนมาว่าท่านมีความยากลำบากแบบไหนและอะไรที่เราจะวางแผนการแก้ไขได้คณะกรรมการบริหารจะนำไปทำงานไปไปลงมือปฏิบัติและหาทางแก้ไขมานะก็ฝากฝากทุกท่านด้วยสำหรับข้อมูลนะครับแบบสำรวจข้อเรียกร้องประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อยากให้ทุกท่านลงข้อมูลด้วยความเป็นจริงมีเหตุผลแล้วก็ให้คณะกรรมการไปใช้งานได้จริงๆมันเป็นข้อมูลจริงที่เราใช้อ้างอิงบริษัทได้ในในทุกๆเรื่องยังต้องฝากสมาชิกทุกท่านแหละจะเป็นหัวหน้างานหรือจะเป็นอนุกรรมการเป็นตัวแทนชมรมหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่ ให้ทุกท่านเขียนและส่งแบบสำรวจกลับมาให้เราให้ได้มากที่สุดนะครับปีนี้หวังอยากได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับก็ต้องต้องเรียน พี่น้องอย่างนี้ว่าก็ขอร้องให้ส่งกันมา ครับก็ ต่อด้วยมันมีแบบสำรวจตัวหนึ่งที่ที่แนบมานะมันเป็นมันเป็นสองแผ่นอย่างเงี้ยเนาะมาดูตัวหลังนะครับตัวหลังเนี่ยเป็นแบบสำรวจเพื่อปรับปรุงการทำงานของสภาพแรงงานในทั่วประเทศไทยก็จะมีถามทั้งหมดอยู่ประมาณสิบเอ็ดข้อนะครับก็รบกวนพี่น้องนะครับสมาชิกทุกท่านอ่านตามนั้นนะแล้วให้คะแนนศูนย์ถึงสิบนะครับก็ศูนย์นี่คือว่าต่ำสุดนะเรื่องไหนห้าปานกลางสิบดีเยี่ยมแล้วก็ลงคะแนนในช่องมาให้ทีนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ดูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อ่านตาม paper ที่อยู่ตามหน้าท่านนั่นแหละก็ให้มาให้สองให้สามให้สี่ก็แล้วแต่ก็ต้องเรียนเรื่องนี้ว่าแบบสำรวจนี้เราจะทำการสำรวจณปัจจุบันนะครับแล้วปีหน้าสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่า เออสิ่งที่ท่าน feedback กลับมาเนี่ยนะครับสภาพแรงงานจะต้องไปแก้ไขปรับปรุงอย่างไรบ้างนะครับมันสอดคล้องไอ้นโยบายสิบข้อนะครับที่ท่านประธานกิติศักดิ์ให้ไว้เนี่ยแล้วก็สภาพเราใช้ทำงานเนี่ยในสามปีนี้มันสอดคล้องแล้วปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรให้ตรงใจสมาชิกได้บ้างนะครับแล้วก็ดูว่าการทำงานมันดีขึ้นไหมอะไรที่ควรต้องปรับปรุงก็รบกวนพี่น้องนะครับพออีกนิดนึงนะครับสำหรับแบบสำรวจใบนี้ก็อยากให้ประเมินกันมานะครับไม่เป็นไรเอาตามความรู้สึกที่ท่านเห็นท่านได้ยินอะไรก็แล้วแต่ก็ก็ลองลองดูแถมท้ายนะครับแถมท้ายสุดท้ายนี้นะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีคูปองลุ้นรับรางวัลนะครับกับสภาพแรงงานทั่วประเทศไทยสำหรับท่านที่ส่งแบบสำรวจนะครับแล้วก็แบบประเมินการทำงานนะครับเพื่อปรับปรุงนะของสภาพแรงงานกลับมาท่านไม่ได้เขียนชื่อนะแต่อันนี้ท่านฉีกนะครับฉีกด้านท้ายเนี่ยนะครับด้านท้ายของกระดาษและเขียนชื่อนะครับเขียนชื่อเสร็จก็ส่งกลับมาพร้อมกันนั่นแหละแต่ไม่ต้องไม่ต้องส่งมาทั้งใบนะเดี๋ยวมันจะรู้ว่าแบบสำรวจนี้เป็นของใครของใครไม่เอานะครับฉีกและส่งใส่มานะครับแล้วก็เราจะมาใส่กล่องเพื่อลุ้นรับรางวัลรางวัลมีอะไรบ้างนะก็กว่าสองร้อยรางวัลนะครับเช่นเดิมนะครับ แมสสำหรับป้องกันโควิดที่ที่สหภาพแรงงานเคยแจกไปแล้วนะครับเราจะแจกให้สองชิ้นนะครับต่อหนึ่งท่านที่ได้รางวัลก็เรียนสรรพคุณมันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราใช้ผ้านาโนไมโครไฟเบอร์นะครับก็สะท้อนน้ำนะครับป้องกันโควิดป้องกันเชื้อโรคได้จริงนะครับสามารถซักได้ถึงห้าสิบครั้งนะครับแล้วข้างในเป็นผ้ามัสลินนะผ้ามัสลินเป็น cotton ยู เอส เอ นะครับซึ่งเป็นของมีคุณภาพทุกท่านเคยใส่แล้วล่ะผมคิดว่าน่าจะดีนะครับทีนี้อีกรางวัลหนึ่งนะครับเป็นแก้วอันนี้มาดูกันเป็นแก้วที่ระลึกสี่สิบปีสหภาพแรงงานในทั่วประเทศไทยนะครับเซตหนึ่งมีสองใบเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวดูใครจับได้ ใครได้แก้วใครได้ ผ้าปิดจมูกนี่รูปแบบเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็ รบกวนนะครับทุกท่าน นะครับก็ช่วยตอบแบบกับสำรวจมาแล้วก็เราก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการร่วมสนุกแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับก็ขอบคุณในการให้ข้อมูลนะครับเพื่อจะทำข้อเรียกร้องสำหรับสมาชิกนะครับ ครับสุดท้ายนี้ครับในนามคณะกรรมการบริหารสหภาพแรงงานเอนโซประเทศไทยชุดที่แปดนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงดลบันดาลให้ ท่านสมาชิกและพี่น้องชาวเดนโซ่ประเทศไทยทุกท่านนะครับจงประสบพบแต่ความสำเร็จนะครับความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับครอบครัว การค้าขายตลอดจนโรคภัยต่างๆนะครับอย่าได้มาก้ำกลายตลอดปีและตลอดไปนะครับก็มีโอกาสคงได้พบกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ